สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สาขาหน้าอาชีวะนะคะ มีจี้สวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ มาให้ชมกันนะ ก็มาดูอันแรกกันเลยก็จะเป็นจี้เลขเก้านะคะ ลายไทยนะ อันที่สองก็จะเป็นหัวใจขัดเงาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นจี้แอปเปิลแล้วก็หัวใจตรงกลางนะคะ รอบๆก็จะเป็นงานทรายนะ ถัดไปก็จะเป็นงานคล้ายๆขัดทรายค่ะลูกค้าแต่ว่าเป็นขนแมวนะ อันสุดท้ายนะคะจะเป็นดาว แล้วก็ตัดลายทรายค่ะ ก็ลูกค้าจะ mix กับสร้อยคอหนึ่งสลึงแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสร้อยคอหนึ่งสลึง เป็นโซ่ไข่ตันขัดเงานะคะ ก็จะ mix กับจี้น้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัมนะคะ เป็นรูปหัวใจนะ งานสวยๆลูกค้าไม่ชอบตัวสร้อยแบบนี้หรืออยากได้ลายแบบอื่นมา mix กับจี้นะคะ ก็เข้ามาชมกันได้นะคะที่ห้างทองหวังอยากมีสาขาหน้าอาชีวะนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ